นะครับ เรื่องของ กรณีถุงทรายสีขาว ซึ่งบรรดา โฆษกและสมาชิกพรรคเพื่อไทย ออกมาแสดงละคร เป็นปาหี่ หรือจะเรียกว่าจำอวดตบตาประชาชน โดยเป็นการแสดงความไม่รู้ ขาดภูมิปัญญา และเอาความทุกข์ของประชาชนโดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานคร มาเป็นเกมการเมือง สิ่งนี้สะท้อนหลาย อย่างในสภาวะจิตใจของคนพรรคเพื่อไทย หนึ่งก็คือความต้องการเอาชนะกันทางการเมือง โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน สองก็คือ การแสดงให้เห็นถึงการขาด ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการระบบ การระบายน้ำและการบริหาร กรุงเทพมหานคร สามก็คือเป็นการละเมิด ทรัพย์สินของทางราชการ โดยเฉพาะการที่ การใช้ทรัพย์สินนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของการดูแลประชาชน สี่ เป็นเรื่องของการ เข้าไปแทรกแซงการทำงานของข้าราชการ ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบหก ในการที่สสทั้งหมดที่เดินทางไปนั้น ไปกระทำการในส่วนของการรื้อท่อระบายน้ำ และการดึงถุงทรายขึ้นมา ผมก็ต้องเรียนนะครับว่า กรณีดังกล่าวนั้น เป็นการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจงใจในการนำถุงทรายนั้นไปอุดท่อระบายน้ำในบางจุด เพื่อปิดทางน้ำและมีการสูบน้ำให้ไหลไปในทางอื่น ในกรณี ของ ถุงทรายดังกล่าวครับ เป็นการอุดท่อระบายน้ำ ไม่ให้น้ำนั้นไหลจากท่อระบายน้ำไปยัง ถนนศรีนครินทร์เออขอโทษครับไปยังคลองหัวหมาก เพราะว่าคลองหัวหมากนั้น ระดับระดับน้ำในคลองอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างนี่ผมขออนุญาตที่มีคนรอเป็นรูปรูปวาดไว้ ยกตัวอย่างว่าคลองด้านขวาเป็นคลองหัวหมาก ถ้าน้ำไหลจากถนนศรีนครินทร์ทะลุ จากท่อระบายน้ำไปยังคลองหัวหมากนั้นระดับน้ำในคลองหัวหมากจะเพิ่มสูงขึ้นและไหลเอ่อล้นย้อนกลับมาท่วมศรีนครินทร์และมอเตอร์เวย์ เพราะฉะนั้นวิธีของกรุงเทพมหานครก็คือเอาถุง ทรายไปบล็อกในบางจุดซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ เพื่อไม่ให้น้ำนั้นไหลไปคลองหัวหมากแต่สูบน้ำในท่อระบายน้ำให้เปลี่ยนทิศทางไปยังคลองกะจะ กอไก่จอจานนี่นะครับชื่อคลองกะจะ เมื่อน้ำจากถนนศรีนครินทร์ถูกไหลไปยังคลองกะจะแล้ว คลองกะจะจะเชื่อมโยงต่อไปยังคลองแสนแสบ และจากคลองแสนแสบน้ำก็จะถูกผลักไปยังอุโมงค์ระบายน้ำพระรามเก้า เพื่อผลักดันน้ำให้ออกสู่ทะเลไป นี่คือวิธีการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานคร ซึ่งป้องกันปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพมหานคร และผมยืนยันนะครับว่าขณะนี้พื้นที่ในตะวันออกของของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณศรีนครินทร์และมอเตอร์เวย์นั้น เราจะเห็นว่าไม่ประสบสภาวะน้ำท่วมเหมือนในอดีต นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้การบริหารเรื่องน้ำท่วมนั้นสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นเป็นลำดับ แต่คนของพรรคเพื่อไทย นอกจากท่านเบาปัญญาแล้วเนี่ย ยังจงใจในการที่จะเอาเรื่องอย่างนี้ มาเป็นการดิสเครดิตทางการเมือง แล้วผลเสียตกอยู่กับกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ไม่มียุคสมัยไหนที่นักการเมืองมีวุฒิภาวะตกต่ำถึงเพียงนี้ และน่าละอายใจที่สุดครับ ผมคิดว่าคนกรุงเทพมหานครต้องให้บทเรียนกับคนเหล่านี้ แล้วต้องเรียนครับว่าถ้าอยากจะเป็นผู้มาดูแลกรุงเทพมหานครในตำแหน่งผู้ว่ากทมมาก ขอให้ช่วยกันคิดนโยบาย แข่งกันทำงานเพื่อประชาชน แล้วให้ประชาชนตัดสินในการเลือกตั้งผู้ว่าในช่วงต้นปีที่จะถึง แต่ไม่ใช่แข่งกันทำร้ายประชาชนอย่างที่พรรคเพื่อไทยทำอยู่ในขณะนี้ ละอายใจบ้างนะครับ อยากเป็นผู้ดูแลกทมก็เอาชนะพรรคประชาธิปัตย์ให้ได้ในการเลือกตั้ง แต่ผมเชื่อว่าการกระทำอย่างนี้ คนกรุงเทพมหานครจะลงโทษพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งที่จะมาถึง อย่าทำงานสเปะสปะ ส่งคนที่ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักวิศวกรรม เรื่องการระบายน้ำออกมาอย่างนี้ครับ เพราะแม้พวกผมจะได้ประโยชน์จากการทำงานของพวกท่าน แต่ประชาชนคนกทมเขารับไม่ได้ หากเกิดเหตุ การน้ำท่วมกลับเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นนะครับ นอกจากกรุงเทพมหานครได้มีการแจ้งความ แม้จะยังไม่มีการระบุตัวบุคคล ซึ่งขณะนี้ก็จะประสานกับกรุงเทพมหานครอีกครั้งว่า ในเรื่องของการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ในเรื่องของการแทรกแซงนั้นกรุงเทพมหานครจะดำเนินคดีได้อย่างไรบ้าง แต่ในส่วนของพรรคก็จะดูนะครับว่า สสที่ไปเกี่ยวข้องกับการแทรกแซงการทำงานของข้าราชการนั้น จะผิดมาตรา สองร้อยหกสิบหก ตามรัฐธรรมนูญ และจะมีการดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้ง ประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ถ้าประสบกับเหตุน้ำท่วม หรือได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าว ผมคิดว่าก็เป็นสิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย กับบรรดาโฆษกพรรคเพื่อไทย และสสที่เดินทาง ร่วมคณะไปเมื่อวานนี้ นี่เป็นประเด็นนะครับว่าที่ต้องการทำให้เป็นบทเรียนสำหรับคนที่ไม่มีใจเป็น นักการเมือง ไม่มีใจเพื่อประชาชน แต่ทำทุกอย่างเพื่อดิสเครดิต สร้างเกมการเมืองเพื่อหวังผล หวังแต้ม แต่ประชาชนคนไทยเดี๋ยวนี้เขาไม่โง่แล้วครับ เลิกแสดงบทบาทอะไรอย่างนี้สักที